สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับมีตัวเนี้ย ซึ่งผมว่ามันจริงๆมันง่ายนะ แต่บางต้องยกเว้นบางทีบางท่านแบบอาจจะไม่ได้มีความรู้ อาจจะไม่เคยเล่นเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่เข้าใจต่อผิดต่อถูกอะไรเงี้ย วันนี้ผมมาแนะนำเพราะว่าอันนี้ผมก็จะทำคลิปอธิบายลูกค้าเหมือนกัน เพราะลูกค้าก็ส่งมาให้ผมซ่อมแล้วก็แจ้งอาการมาประมาณนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าต่อผิดหรือต่อถูกผมไม่ได้ถามเนี่ยผมก็เกรงใจ <laughs> แต่ผมทำคลิปให้ดูแล้วกันเผื่อใครเจอปัญหาเนาะนะฮะ เรื่องการต่อปรีไมค์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากแต่ว่าถ้าเข้าใจก็คือจบนะครับโอเค ตัวนี้นะครับของลูกค้าเนี่ยตัวนี้เอามาซ่อมแอมแต่ว่าเขาเขียนมาว่า เนี่ยเขามาซ่อมอาการไฟไม่เข้าเนาะมันเปิดไม่ติดแหละนะครับแล้วทีนี้มาให้ดูสวิตช์เนี่ยเขาปรับสวิตช์แล้วแบบปรีไมค์มันไม่เข้าปรีไมค์เนี่ยแล้วก็ให้ใส่ซิลิโคนนี่ผมแก้ให้หมดแล้วสองอันนี้ผมซ่อมให้อันนี้ผมซ่อมไปแล้ว อันนี้ผมใส่ซิลิโคนแล้วแต่ตัวนี้อันนี้ผม test นะครับ test โอเค เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่ซ่อมแล้ว test จบแล้ว โอเค กลางแหลมเนาะ เบส โอเคนะครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาเข้าเรื่องของปรีไมค์นะครับ ปรีไมค์เนี่ย เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนะครับ เพราะปรีไมค์ต้องดูใกล้ๆโอเค ผมซูมมาแล้วนะ ผมอยากให้เห็นใกล้ๆนะครับ ผมปิดก่อน โอเค นะครับ วิธีการต่อปรีไมค์จริงๆมันไม่ได้ยากถ้าเข้าใจนะครับ เบื้องต้น โอเค มันจะต้องมีเราจะต้องปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเนี่ยสวิตช์3ทางตรงนี้เนี่ยสวิตช์3สวิตช์เนี่ยตัวนี้เป็นการ ตัดวงจรตรงนี้นะครับ ปกติแล้วนะ สัญญาณเสียงนะครับ จะส่งจากบลูทูธนะครับ วิ่งมาตึ๊ดๆมาหา volume นะครับ volume ตัวหลัก volume main นะครับ แล้วก็มาหา op amp ตัวนี้ แล้วก็มาวนมานี่มาหา op amp ตัวนี้มันจะมานี่ มาหาคู่นี้ปุ๊บนะมันก็วิ่งมาหานี่มันจะแบ่งมาเป็น2ทางนะครับ ก็คือทางหนึ่งเข้าเบส อีกทางหนึ่งเข้ากลางแหลมนะครับ ก็ op amp 2ตัวนี้ ตัวนี้อันนี้ นี่เนาะกลางแหลมเนาะโอเคนะครับ อันนี้เราข้ามไปเลย แต่เรารู้แค่ว่า ให้รู้แค่ว่าสัญญาณเสียงนะครับ มันจะวิ่งตึ๊ดๆๆมาเข้าตัวนี้ ซึ่งมันจะผ่านตรงนี้ด้วย เนี่ยไอ้สวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวตัดวงจรนะครับ สวิตช์ นี่นะฮะสวิตช์ตัวเนี้ย สวิตช์เนี่ยจะเป็นตัวตัดวงจรไอ้สามสวิตช์สามขาเนี่ยสามอันเนี่ยถ้าดูใกล้ๆจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมขยับมาใกล้ดีกว่า เนาะเนี่ยตรงนี้เนาะโอเคแล้วก็ปิด off off นะครับ off off ให้หมดเลย ทีเนี้ยเสียงตรงเนี้ย เสียงสัญญาณเสียงนะมันจะไม่ผ่านตรงนี้ละนะครับ เพราะว่าเราตัดสวิตช์ไปละ โอเค ต่อไปเป็นการต่อนะครับ ให้เราเข้าใจว่า สัญญาณเสียงจากบลูทูธนะครับ มันจะวิ่งผ่านมาที่ซ็อกเก็ตมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ โดดข้ามมาตรงนี้เพื่อไปหาตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะเข้าเลย1เข้ามาจาก1เข้ามา2 3ตัวนี้เป็นตัวตัดระหว่าง1กับ2นะครับถ้าต่อปุ๊บมันจะผ่านอัตโนมัติแต่ถ้าเราตัดมันปุ๊บมันจะไม่ผ่านละเสียงมันจะไม่ดังละนะฮะ วิธีการที่เราจะต่อกับ เราเลยเอาหลักการตรงนี้มาใช้เนาะ โดยนี่นะฮะ เรารู้ว่าตรงนี้มันมาเสียงมันมาจากบลูทูธใช่ไหม มานี้ถูกไหม มันออกตรงนี้เสียงออกตรงนี้ละนะครับให้เราดูที่ตัวปรีไมค์เนี่ย in นะครับ in ก็คือไฟเข้าไงนะไอ้ไม่ใช่ <laughs> โทษ ขอโทษอุ้ย in ก็คือสัญญาณเสียงเข้านะครับเข้าก็คือมาจากบลูทูธนะครับ ซ็อกเก็ตตัวที่1ตัวล่างนี่นะตัวแรกนี่นะฮะสัญญาณเสียง จากบลูทูธนะครับ นี่ เข้าอันนี้วิ่งตามสายมา in ขา in คือขาบนนะครับขา in คือบนนะครับ ขา in คือบนไปวนทำปฏิกิริยา oxidation ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เขาเรียกว่าเอามา ดึดๆภายในวงจรนี้เนี่ยนะฮะ เป็นดิจิตอลเป็นอนาล็อกตัวนี้เป็นตัวนั้นด้วยเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเขาเรียกอะไรนะผมก็จำไม่ได้เป็น DSP ด้วยตัวนี้นะคือเหมือนทำให้เสียงเหมือนจะดีขึ้นนะฮะ นี่นะ ไปวนปรับนะครับแล้วผสมกันนะครับผสมกันคือเสียงสัญญาณเนี่ย เข้ามาปุ๊บนะฮะเสียงเพลงนะเสียงเพลงนะครับเข้ามาผสมกับเสียงไมค์นะครับเสียงไมค์ผสมกันปนกันวืบวืบวืบเพื่อให้ออกมาเส้นเดียว นึกออกไหมครับก็คือเพลงจากบลูทูธมาเข้าปรีไมค์ in นะครับขา in นะมันจะมี in กับ out ให้เราเข้า in นะครับ ขาล่างนะครับเข้า in แล้วก็จากนี้นี่คือสัญญาณจากไมค์นะครับปุ๊บเนี่ยตรงชุดเนี้ยเขาจะเอาสัญญาณ2ตัวเนี้ย รวมเป็นสายเดียว out ออกมานะครับออกมาคือเนี่ย out แล้วให้เรามาเสียบอันนี้นะครับ เสียบตรงนี้ พอเสียบตรงนี้ปุ๊บทีนี้สัญญาณที่มันรวมกันเนี่ยมันก็จะมาหา volume ก็เหมือนเดิมครับเพียงแต่คือถ้าตรงนี้มันจะเป็นทางตรง ถ้าเราสับสวิตช์เนี่ยจะทางตรงผ่านไปเลย นะฮะถ้าเรา on นะแต่ถ้าเรา off ปุ๊บมันก็ ผ่านนี่วื้อวื้อวิ่งมาวนกันตรงนี้ oxidation <laughs> ไม่ใช่นะครับผมพูดผิดนะครับแล้วก็วนออกมาหา volume แล้วก็มานี่ต่อแล้วก็มาเข้าภาคขยายแล้วออกลำโพงแค่นี้จบ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยผมลอง โดยที่ยังไม่ต้องต่อปรีไมค์เนาะลองแบบ เพียวๆก่อนนะครับปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ซื่อๆกะดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ
กลางแหลม
เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว
เบส โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากที่เราลองอันนี้ละ เดี๋ยวเราต่อนะครับ ต่อปรีไมค์แล้วกันนะครับอย่าลืมว่าปรีไมค์เนี่ยอันนี้ใช้ไฟได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ30ป่ะ อ๋อใช้ไฟได้ถึง30โวลต์นะ12ถึง30นะครับแต่ปรีไมค์อ่ะใช้ได้ถึง26โวลต์นะครับ ส่วนมากปรีไมค์จะใช้ประมาณ20ไม่เกิน24ตัวนี้นะ
ที่นี้
ปรีไมค์อย่าให้ไฟเกินนะครับ
ต้อง
คือปรีไมค์กับตัว amp ใช้ไฟ step เดียวกันไม่ได้นะครับ ต้องแยกกันนะครับ อันนี้จะใช้ประมาณ 12 ถึง 26 ส่วนมากก็ใช้ประมาณ 20 24 นะครับ อันนี้ ได้ถึง 30 นะครับ ใช้ไฟคนละ step กันนะครับผมนะฮะพยายาม แต่ถ้าจะใช้ 24 standard คู่กันก็ได้นะ ตัวนี้ผม test ที่ตัวนี้ผม test ที่ 21 นะครับ แล้วก็ตัวปรีไมค์ผม test ที่ 21 นะครับ เท่าๆกันนะครับแต่อย่างเงี้ยอันนี้ต้องเปิด อีเนี้ยก็ต้องเปิดนะครับ ต้อง balance กัน ต้องเปิด 2 อันให้ balance กันนะครับ อันนี้จะเปิดไว้สุดก็ได้แล้วแต่ อันนี้เปิดไว้สุดแต่มันจะดังอื้อนะถ้าเราเปิดคาไว้นะครับ ก็เปิดพอๆกัน โอเค ต่อไปนี้ก็เร่งลองเร่งดู อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง โอเค อันนี้ไมค์อันนี้ volume ไมค์1ไมค์2มั้ง ผมไม่แน่ใจนะ โลโลโล1 2 3 4โลโลโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โล test โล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 1 2 3 4เดี๋ยวขอ